I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
กัด ดูผลงาน สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาท่านครับวันนี้ ได้เหยื่อใหม่มา test จากอเนก Fishing อเนกบางพลีครับผมนี่ Fishing Reality เป็นกบยางตัวใหม่ของแกครับ ตัวนี้แกทำออกมา 3.5 เซน ใต้โลโก้ใต้ท้องสัตว์เจาะ เป็น FR นะครับผมนี่ ตัวนี้กัดสวะดีครับผมนี่มีปุ่มมันไปขีดนะครับกันตัวเบ็ดกันเบ็ดพลิกนะครับผมหนา 3.5 เซนน้ำหนักอยู่ที่ 6.5 กรัมนะครับผม ถึง 7 กรัม เป็นใบหลิวคู่ดัดครับผมทั้งหมดมีอยู่5 สีแต่ผมเอามา test 5 สีครับแต่อยู่ในกระเป๋ามี5 สีโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าลักษณะหมายก็จะเป็นหมายตาม ไร่ มันจะเป็นห้วยตามห้วยตามป่าตามเขา ไปเดี๋ยวไปดู กันดีกว่าครับผมจะมีผลงานสักกี่แต้ม เหมือนน่าจะมีปลาเนี่ยมีตัว เฮ้ย ไม่ใช่ปลาเว้ยตัวนั้นนะ เห็นหัวไหม เดี๋ยวไป เอาสิปลา เอาเลย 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 นี่ เมื่อกี้มีตัวเงินตัวทองครับคิดว่าตัวเงินตัวทองจะกัดไปแล้ว นี่ครับผม ปลาช่อนหมาย ข้างทางครับผมเดินเข้ามาข้างทาง เดินเข้ามานำตรงไร่เขาไม่ใช่หมายเลี้ยงครับไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะอันเนี้ย นี่ กัดกบยางตัวใหม่ของค่าย Fishing Reality ครับผมนี่ตัวนี้เป็นสีม่วงน้ำเงินนะครับผมขนาด 3.5 เซนเป็นใบหลิวคู่ครับ กบยางตัวใหม่ของนันเอกแกครับนี่ผลงานสวยๆเลยปลาช่อนหมายข้างทาง โอเคครับผม ไอ้ไม้เนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมาหมดเลย มีตัวกัดนะกำลังขยับเลย กัดอยู่ชายตะลิงเฮ้ยแฮ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับ อุ้ยเหี้ยว้าว เหี้ย ว้าว นี่ กัดโหดๆกัดโหดๆต้องเจอคนโหดฟ้า นี่ กบยางตัวใหม่ค่าย Fishing Reality ครับผมอ่ะไม่ต้องพูดมากครับผม ดูผลงาน โอ้ยอุ้ยไม่อยู่เฮีย ไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวเอาไหม โดนดิ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เป็นโลเลย นี่ ปลาช่อนหมายข้างทางครับผม กัดกบยางตัวใหม่ เดี๋ยว ไซส์เป็นโลครับ กัดกบยางตัวใหม่ของ ค่าย Fishing Reality ครับผมหรือนันเอกบางพีครับผมนี่ขนาด 3.5 เซนตัวนี้สีแดงส้มครับ เห็นไหม เห็นปะ กัดเน้นๆแล้วส่งหน่อยลงคอโอเคครับผม แต้มที่สองครับผม เดี๋ยวนี้ใหม่เป็นแต้มที่สองละ นี่ สีเดิมเลยครับแดงส้ม กบยางตัวใหม่ค่ายนั่นเอกบางพีนะครับผม ครับหลังจากที่ตีมาประมาณ1 ชั่วโมงได้นะประมาณ1 ชั่วโมง ปลารวมก็ประมาณนี้ครับ นี่เมื่อกี้ นี่เลย ดูครับผมตัวสวยๆงั้นเลยครับ นี่ผลงาน กัด นี่ กัดอยู่หมายเดียว หมายตรงเนี้ยในหมายที่ผมเปิดคลิปแม่งไม่กัด เป็นหมายข้างทางครับผม หมายนั้นเลย นี่ครับเหยื่อก็จะเป็น ของ Fishing Reality ครับผมมีทั้งหมด5 สีตามนี้ครับผมมีสีเทาสีดำ สีเขียวเลมอนแล้วก็ ส้มแดงแล้วก็ม่วงน้ำเงินนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ฝากด้วยครับกับกบยางตัวใหม่ของนันเอกบางพี ไป